สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนเพื่อนๆ Register Plugin Melodyne 5 ที่แถมมากับ SSL2 และ SSL2 Plus กันครับ อันดับแรกนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ www.solidstatelogic.com นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้หาคำว่า Login ให้เพื่อนๆใส่อีเมลและ Password ลงไปนะครับ หลังจากนั้นให้กด Login ถ้าเพื่อนๆ คนไหนยังไม่ได้สมัคร Account ของ Solid State Logic นะครับ ให้เพื่อนๆ เข้าไปสมัครก่อน โดยที่เราจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆ หาคำว่า Account พอเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอหน้า My Account นะครับ ก็ให้กดเข้าไปที่ My Product ได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอหน้าต่าง Dashboard หลังจากนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆ หาคำว่า Get Your Additional Software นะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วเพื่อนๆ ก็จะเจอหน้าต่าง Bundle Software นะครับ ให้เพื่อนๆ เลื่อนหา Melodyne 5 หลังจากนั้นให้กดรับโค้ดที่ด้านขวามือได้เลยครับ เมื่อโค้ดโชว์ขึ้นมาแล้วนะครับ อย่าลืม Copy โค้ดไว้ด้วยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้กดเข้าไปที่ลิงก์ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นกด Accept ลิงก์ก็จะพาเราไปที่เว็บไซต์ของ Celemony นะครับ ให้เพื่อนๆ เลื่อนลงมาหาคำว่า Register Serial Number นะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆ เอาโค้ดที่ก๊อปไว้ มาวางในช่อง Serial Number ได้เลยครับ หลังจากนั้นให้กด Register ในกรณีผู้ใช้ใหม่นะครับ ถ้ายังไม่มี Account ของ Melodyne ให้เพื่อนๆ สมัคร Account ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เมื่อสมัครเรียบร้อยแล้วให้กด Save ได้เลยครับ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เพื่อนๆ สามารถกดดาวน์โหลดได้เลยครับ คลิปต่อไปจะเป็นการสอนลงทะเบียนปลั๊กอินตัวไหน เพื่อนๆ สามารถกดติดตามได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ